นะคะอากุไก่มาเปิดใจนะคะ มาเปิดใจกระโดดเข้ามาทำตัว กระโดดเข้ามาเป็นหุ้นส่วนจดทะเบียนเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทของชีมูลด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้จริง ๆนะคะก่อนหน้านี้อากุไก่ก็ทำงานประจำมานะคะ บอกแล้วว่าใช้สายตาในการทำงานอย่างมากเลยนะคะ ก็อยู่หน้าจอนะคะ วันละ 8 ชั่วโมงที่เราเอาตัวเราไปขายแรงงานอยู่นะคะ วันละ 8 ชั่วโมงก็อยู่หน้าจอประมาณ 5 ชั่วโมงนะคะพี่น้องคะก็กลับมานั่งที่โต๊ะตัวเองก็ได้ประมาณ 3 ชั่วโมง ก็จ้องอยู่ตรงนั้นละค่ะเป็น 20 กว่าปีนะคะ สายตาก็เกิดเป็นมีปัญหาเรื่องวุ้นในตาเสื่อมนะคะ ก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะ คุณหมอก็ทำการนะคะเข้าวิธีการรักษาวิธีการตรวจทั้งหมดนะคะ โอ้ไก่ก่อนเล่าตอนที่ไปตรวจเรื่องตานะคะ ไปรักษาที่โรงพยาบาลศิริราชมันน่ากลัวมากเลยนะคะพี่น้องค่ะอาไก่นะเครียดมากเลยนะตอนนั้นนะคะกลัวตาจะบอดนะคะ ถ้าเกิดว่าถึงการผ่าตัดแล้วคุณหมอเกิดพลาดพลั้งมานะคะทำตาเราบอดเราก็ต้องอยู่ในโลกมืดจนกว่าเราจะสิ้นอายุไขนะคะพี่น้องคะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะสิ้นอายุไขเมื่อไหร่นะคะ ถ้าเราอยู่ในโลกมืดแบบนั้นแล้วเราจะอยู่อย่างไรนะคะ ก็เครียดเหมือนกันนะคะก็เครียดเหมือนกัน ก็เข้าวิธีการรักษาทั้งหมดเลยนะคะ อาการวุ้นในตาเสื่อมของอาผู้ไก่นะคะ เดี๋ยวจะเล่าอาการของตัวเองให้ฟังก่อนนะคะ ว่ามีอาการแบบไหนที่เป็นวุ้นในตาเสื่อมนะคะ การที่เริ่มแรกเลยที่อาผู้ไก่มีความรู้สึกก็คือที่รับรู้ได้นะคะ ก็คือจะมีเหมือนขยะนะคะ มีหยักใยหรือว่ามีจุดดำๆนะคะ เวลาเรากลิ้งสายตานะคะ กรอกตากลิ้งซ้ายกลิ้งขวาเนี่ยจะมีเหมือนขยะมาล่องลอยอยู่นะคะ มาล่องลอยอยู่ มันไม่เจ็บนะคะพี่น้อง ไม่เจ็บนะคะ แต่ว่าจะเกิดการรำคาญนะคะ จะเกิดการรำคาญ นะคะ แล้วก็จะวันดีคืนดีนะคะ ก็ตาก็จะแดงมากเลย เหมือนกับเส้นเลือดฝอยในตาแตกอย่างนั้นเลยพี่น้องคะตอนนั้นคิดว่าตัวเองจะเป็นความดันตาไม่เท่ากันนะคะทำให้เลือดเนี่ยเส้นเลือดฝอยในตาแตก แต่อันนั้นคือเป็นอาการของคนที่เป็นวุ้นในตาเสื่อมที่อากาศที่อาผู้ไก่เป็นนะคะพี่น้องคะเป็น แต่สำหรับคนที่เป็นโรคสายตาสั้นสายตายาวมันจะไม่มีอาการแบบนั้นนะคะ ไม่มีตาไม่แดงเหมือนกับเส้นเลือดฝอยในตาแตกนะคะ แล้วก็มีอาการแสบตา ตามัว ตาพร่ามัวมากเลยนะคะพี่น้องค่ะ ไม่สามารถที่จะสู้แสงได้ออกไปข้างนอกเจอแสงนะคะ ก็น้ำตาจะไหลแล้วก็มองอะไรไม่เห็นเลยนะคะ ก็ไปเล่าอาการให้หมอที่โรงพยาบาลศิริราชฟังนะคะเขาก็เข้าวิธีการทำการรักษานะคะ ว่าทำอย่างไรไปแต่ละครั้งนะคะ ก็จะมีนะคะให้ไปเปิดม่านตานะคะ เปิดม่านตาก็เอาน้ำยานะคะแสบมากเลย มาหยอดให้เราและให้เราไปอยู่ห้องมืดๆนะคะ 30 นาที หลังจาก 30 นาทีก็ไปเข้าห้องการตรวจอีกทีห นะคะกระบวนการเครื่องไม้เครื่องมือของคุณหมอนะคะอากุไก่บอกว่าน่ากลัวมากเลยนะคะแล้วคนที่มีปัญหาเรื่องตานะคะมีทุกเพศทุกวัยเด็กๆ 4-5 ขวบก็เริ่มมีปัญหาเรื่องสายตาแล้วนะคะก็เต็มเลยนะคะมีทุกเพศทุกวัยทุกชนชั้นเลยนะคะที่ไปทำการรักษากันแต่ว่าสำหรับอาการวุ้นในตาเสื่อมของอากุไก่หมอบอกว่านะคะคุณสมพีชอาการวุ้นในตาเสื่อมของคุณณตอนนี้คุณหมอยังทำการรักษาอะไรไม่ได้นะคะเพราะว่ามันยังไม่รุนแรงมากพอนั่นพี่น้องคะนะคะคุณหมอบอกว่ายังไม่รุนแรงมากพอหากเมื่อไหร่นะคะมีแสงแป๊บๆเข้ามาในตาคุณเหมือนแสงฟ้าแลบตอนนั้นคุณค่อยมาหาคุณหมอแล้วคุณหมอจะทำการผ่าตัดให้พี่น้องคะฟังแล้วเป็นยังไงคะเอาไก่นะคะเครียดมากเลยตกนะกลัวนะคะเข้าถึงเข้าขั้นกลัวเลยแล้วก็เข้าขั้นเครียดเลยนะคะเครียดเลย นะคะก็รักษาอยู่สักพักหนึ่งก็ไม่มีอะไรดีขึ้นแล้วนะคะหลังจากที่ผู้ไก่ก็ได้ลาออกจากงานประจำแล้วก็มาเจอนะคะมาเจอกับตัวสมุนไพรตัวนี้ที่ผู้ไก่บอกว่าขาดเธอไม่ได้เลยนะคะตัว water eye นะคะน้ำตบบำรุงดวงตานะคะช่วยปัญหาผู้ไก่วุ้นในตาเสื่อมหน้าตอนนี้นะคะใช้มาแล้วปีนี้ปีที่3ใช้วันละ3รอบอาการวุ้นในตาเสื่อมของน้องกุ๊กไก่ก็ดีขึ้นนะคะเป็นปกติแล้วตาไม่แดงแล้วแล้วตาสู้แสงได้ด้วยและตาก็ไม่แห้งด้วยนะคะและขี้ตาก็ไม่ได้ออกเยอะแยะเหมือนสมัยก่อนนะคะขี้ตาออกมีเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะพี่น้องค่ะนิดเดียวเป็นเรื่องธรรมชาติแต่ไม่ใช่ว่าทั้งวันมีขี้ตาออกทั้งวันแล้วก็น้ำตาไหลทั้งวันอย่างนั้นผิดปกตินะคะพี่น้องค่ะก็ใช้ตัวนี้ละค่ะนะคะคนที่มีเป็นโรควุ้นในตาเสื่อมนะคะตาเป็นต้อหินต้อลมต้อเนื้อต้อกระจกหรือว่าเป็นโรคตาแห้งแพ้แสงจากแสงมือถือหรือว่าแสงจอคอมพิวเตอร์นะคะหรือว่าเป็น มีปัญหาเกี่ยวกับคันตามีขี้ตาเยอะนะคะแต่ว่ายังไม่รู้ว่าเป็นอะไรถ้าเกิดว่าคุณไปหาหมอรับรองว่าคุณต้องได้โรคกลับมาแน่ๆถ้าเกิดว่าทุกท่านที่ฟังไลฟ์ผู้ไก่อยู่แล้วเอาผู้ไก่พูดถึงเรื่องตานะคะไม่ว่าท่านจะแพ้เนี่ยลมพัดเข้าตาก็ไม่ได้นะคะแสบตานะคะหรือว่าน้ำตาไหลนะคะหรือว่าจะเป็นวุ้นในตาเสื่อมหรือว่าต้อเหมือนที่ผู้ไก่บอกตะกี้หรือว่าแพ้จากแสงมือถือนะคะหรือว่าแสงจากจอคอมพิวเตอร์ทำให้เราตาสายตาพร่ามัวมีขี้ตาเยอะตาฝ้าตาฟางตามัวนะคะภาพซ้อนกันพวกนี้ค่ะถ้าเกิดว่ายังไม่ไปหาคุณหมอนะคะแล้วคุณมาเจอผู้ไก่ในวันนี้นะคะผู้ไก่ขอแนะนำให้ใช้ตัว water Eye ตัวนี้นะคะผลิตจากสมุนไพรไทยและจีน 43 ชนิดแล้วผลิตแบบกลั่นนะคะแบบกลั่น1กล่องนะคะ1กล่องนะคะมี2ขวดแบบนี้เหมือนที่ผู้ไก่โชว์นะคะพี่น้องคะเป็นแบบนี้เลยราคาที่คุณมาเปิดแพ็กเกจกับพวกเราได้ก็คือ375 บาทแต่ถ้าเกิดคุณไม่เปิดแพ็กเกจพวกเราก็ไม่ว่าอะไรนะคะเราก็จะต้องขายข้างกล่องนะคะ 895 บาทนะคะพี่น้องคะถ้าเกิดว่าท่านมาเปิดแพ็กเกจท่านก็รับไป 50 PV นะคะก็รับสินค้าไปดูแลเรื่องดวงตานะคะเอากุ๊กไก่นะคะมั่นใจว่าทุกท่านเนี่ยสายตาจะดีขึ้นเหมือนกุ๊กไก่เป็นโรคในวุ้นในตาเสื่อมไม่ใช่ธรรมดานะคะพี่น้องค่ะก็รุนแรงเหมือนกันนะคะรุนแรงเหมือนกันหากท่านเป็นโรคตาแห้งนะคะแล้วก็ใช้น้ำตาเทียมอยู่ตัวนี้เป็นการสกัดจากสมุนไพรสามารถใช้แทนน้ำตาเทียมได้แล้วก็ไม่มีวัตถุกันเสียอยู่เลยนะคะเราใช้แล้วเข้าไปเนี่ยเราจะไม่ขมคอนะคะพี่น้องค่ะไม่ขมคอเพราะว่า ตัวนี้สกัดจากสมุนไพรนะคะไทยจีน 43 ชนิดเลยทีเดียวแล้วสกัดแบบกลั่นแล้วปลอดภัยนะคะในการผลิตเราได้มาตรฐาน GMP นะคะตรงนี้ถ้าเกิดว่าท่านรับสินค้าไปแล้ววิธีการใช้นะคะก่อนที่จะใช้ก็ล้างหน้าให้สะอาดก่อนเพื่อป้องกันฝุ่นและก็สิ่งแปลกปลอมปนเปื้อนเข้าไปในลูกตาตรงนั้นอาจจะทำให้ท่านเนี่ยเกิดตาอักเสบได้แต่ถ้าเกิดว่าท่านใช้ตัวนี้นะคะล้างหน้าเรียบร้อยแล้วก็อาจจะมีอาการแสบเล็กๆน้อยๆนะคะพี่น้องคะอาการแสบตรงนั้นก็คือสมุนไพรนะคะตัวนี้ก็เข้าไปทำงานแล้วนะคะเข้าไปทำงานเข้าไปดูแลเข้าไปรีเช็คให้แล้วสักพักนะคะแล้วท่านจะอาการแสบพวกนั้นก็จะหายไปนะคะแรกๆที่ผู้ไก่เป็นวุ้นในตาเสื่อมก็แสบเหมือนกันนะคะพี่น้องคะแสบมากๆเลยถ้าเกิดว่าความแสบ1 ถึง 10นะคะของผู้ไก่มันจะทะลุไปถึง 11 12เลยนะคะแสบมากแต่นะคะพอสัก5นาทีความแสบจากระดับ10ก็จะค่อยๆลดลงมาลดลงมาลดลงมานะคะภายในสัก10นาที15นาทีก็จะกลายเป็นปกติและสายตาเราก็จะใสนะคะจะใส ตรงนี้ใช้ได้กับทุกเพศทุกวัยและทุกคนคนที่ยังไม่มีปัญหาก็ใช้ป้องกันไว้ก่อนนะคะเปรียบเสมือนนะคะตาของเรานะคะจอประสาทตาของเราเปรียบเสมือนพัดลมพี่เนาะพัดลมยังมีหน้ากากเลยนะคะหน้ากากของพัดลมก็คือจะ ถ้าเกิดว่าก็คือใช้ทุกวันเนี่ยก็จะสายไปสายมาก็จะเจอฝุ่นใช่ไหมคะพี่น้องคะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ล้างเขาเนี่ยก็คือฝุ่นจะเกาะตาม ใบพัดหรือว่าตะแกรงด้านหน้านะคะเรายังต้องทำความสะอาดเลยนะคะหน้ากากพัดลมแล้วดวงตาของเรานะคะเราไม่มีอะไรดูแลเขาเลยมันก็จะทำให้เกิดโรคได้ง่ายนะคะพี่น้องคะนะคะเกิดโรคได้ง่ายๆเลยตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราได้ใช้ในการบำรุงเปรียบเสมือนเราได้ทำความสะอาดจอประสาทตาของเรานะคะแล้วก็จะทำให้ตาของเราเนี่ยสดใสแล้วก็ยืดระยะเวลาในการใช้งานนะคะได้นานยิ่งขึ้นนะคะไม่ต้องมีปัญหาก่อนแล้วถึงจะมารักษาป้องกันเอาไว้ก่อนดีกว่าจะมารักษาทีหลังนะคะพี่น้องคะอยากจะให้ป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะคะเพราะว่าทุกวันนี้เราใช้สายตากันเยอะมากเลยตาเราติดจอนะคะบางคนดูเฟซดูไลน์ดู TikTok นะคะเป็นชั่วโมงชั่วโมงก็เพ่งนะคะหัวเราะไปนะคะเพลิดเพลินแต่ตาของคุณน่ะทำเขาเรียกว่าใช้งานเป็นอย่างมากเลยนะคะแล้วอาหารที่เรากินทุกวันนี้ก็ไม่ได้มีตัวไหนบำรุงดวงตานะคะมันไม่มีอาหารตัวไหนที่จะเข้ามาดูแลดวงตาเราได้ นะคะเอาไก่แนะนำนะคะ ให้ใช้ตัว Water Eye ตัวนี้นะคะ ในการดูแลและป้องกันดวงตาอันเป็นที่รักของคุณให้สดใสยืดระยะเวลาในการใช้สายตาได้นานยิ่งขึ้นนะคะพี่น้องคะการใส่แว่นไม่ได้เป็นเรื่องสนุกนะคะพี่น้องคะแต่ถ้าเกิดตาเรามีปัญหาแล้วเราก็จำเป็นต้องใส่แว่นบางคนนะคะใส่แว่นไม่ได้นะคะ อาจจะหนักไปหรือว่าบีบไปก็ไปใช้นะคะ เลนส์นะคะเลนส์ก็เรียกว่าเป็นคอนแทคเลนส์คอนแทคเลนส์ตรงนั้นนะคะหนึ่งนะคะ เราต้องดูแลความสะอาดอย่างดี เพราะว่าเรา ใส่เข้าไปเนี่ยโอกาสที่ตาเราจะติดเชื้อมีได้มากเลยนะคะ และจะต้องมีการดูแลรักษาทำความสะอาดคอนแทคเลนส์ ก็คือผู้กจะบอกว่าหนึ่งตรงนั้นนะคะ เสี่ยงจากการติดเชื้อสอง มีเป็นการที่สิ้นเปลืองนะคะ เป็นการที่สิ้นเปลือง เพราะว่า1คอนแทคตัวนั้นเราต้องเปลี่ยน2เราต้องมีน้ำยานะคะ ที่จะทำความสะอาดคอนแทคไม่ใช่ว่าเอาน้ำยาอะไรมาทำความสะอาดได้ก็ได้ไม่ใช่นะคะ ต้องมีน้ำยาโดยเฉพาะก่อนหน้านี้ครูไก่ก็เคยนะคะ เคยใช้คอนแทคเลนส์มาหลายปีเหมือนกัน แต่ตัดสินใจใช้แว่นดีกว่า เพราะว่าอย่างไรนะคะ สายตาสั้นสายตายาวของเราตรงนี้ก็ไม่รักษาไม่หายนะคะ ก็ตัดสินใจที่จะใส่แว่น แต่วุ้นในตาเสื่อมตรงนี้นะคะ เราก็ต้องไปรักษามันไม่ได้เกี่ยวกับสายตาสั้นสายตายาว แล้วถ้าเกิดคนที่เป็นโรค ตาแห้งนะคะ พี่น้องคะอันตรายมากนะคะ โรคตาแห้ง ถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้ดูแลให้เกิดความชุ่มชื้นกับแก้วตาของท่านนะคะ เกิดมีเป็นแผลถลอกขึ้นมา ติดเชื้อ ถ้าเกิดตาของท่านติดเชื้อ ก็นำพาให้ท่านเป็นคนตาบอดได้นะคะพี่น้องเสี่ยงอันตรายมากเลย เสี่ยงกับโรคตาบอด ถ้าเกิดว่าตาแห้งมากๆ แล้วก็ไปใช้น้ำตาเทียมเยอะๆตรงนั้น ก็คือคำว่าเทียมนะคะ ก็ทำมาจากเคมีนะคะทำมาจากเคมี ถ้าเอาเคมีหยอดเข้าไปทุกๆวันนะคะ แรกๆอาจจะไม่เห็นผลแต่ระยะยาวอาจจะทำให้แก้วตาของท่านนะคะ เกิดบางได้นะคะ เกิดบางเกิดการเป็นถลอกได้เป็นแผลและติดเชื้อทีนี้แหละเรื่องยาวพี่น้องแต่ตัวนี้ด้วยสมุนไพรการสกัดแบบกลั่นสมุนไพรไทยและจีน 43 ชนิด ดูแลเรื่องสุขภาพตาของท่านได้อย่างปลอดภัยนะคะ ตรงนี้ดีกว่าน้ำตาเทียมเยอะเลย เพราะว่าเขาจะเข้าไปปรับสมดุลให้กับดวงตาเราด้วย ดูแลและก็ทำการรักษาไปให้ด้วยในตัวนะคะตัวนี้นะคะบอกแล้วว่า1กล่องมี2ขวดนะคะ เปิดแพ็กเกจกับเรา 375 บาท ท่านก็รับ Water Eye ไปดูแลนะคะ มีสุขภาพตาของท่านก็จะได้สวยใสนะคะ จะได้มองอะไรได้อีกหลายอย่างนะคะ ตาดีตาใสอ่านอะไรก็ออกนะคะ พี่น้องค่ะเอาไก่ตอนนี้ก็มีความสุขมากไม่ต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลอีกแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นคุณหมอให้กับเอาไก่เลยนะคะ Water Eye นะคะของ KCM ตรงนี้นะคะพี่น้องค่ะ ก็ดูดีๆนะคะ ท่านไปเจอตรงไหนนะคะ ที่ไม่ใช่นักเครือข่ายไม่ได้เป็นของมาจากโรงงานเลยนะคะ เอาน้ำอะไรมาให้ท่านหยอดตรงนั้นก็ดูดีๆนะคะ ท่านซื้อของปลอมไปใช้นะคะ เกิดปัญหาสคบไม่รับผิดชอบนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านซื้อนะคะกับ นักธุรกิจนะคะ โดยเฉพาะทีม 35 เครดิตของพวกเรานะคะอากุไก่รับสินค้ามาจากบริษัทเลยว่ายืนพูดทุกวันเลยนะคะ ของเราของแท้ของจริงนะคะ ปลอดภัย 100% แน่ๆเลย ถ้าเกิดว่าท่านได้สั่งจากทีมพวกเราไปนะคะ ดูแลสุขภาพตาของท่านให้สดใสนะคะ สดใสมองโลกกว้างได้อีกนานเลยเหมือนน้องกุ๊กไก่นะคะ ตอนนี้มีความสุขมากอยากก็เลยออกมาบอกออกมาแบ่งปันออกมาบอกได้ในทุกๆวันพูดได้ทั้งวันเลยนะกุ๊กไก่อายุก็นะคะ ก็ไปก็เยอะแล้วเหมือนกันก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ใช้สินค้าของผงชีมูลนี่นะคะ ดูแลสุขภาพก็เลยยังมีแรงที่จะออกมายืน